นี่แหละมาหาเฮ็ดแต่ปี สองพันสิบเก้า นี้วัดเฮานี่
ปี สองพันสิบเก้า เริ่มเฮ็ด
เริ่มเฮ็ดแต่ว่ายังขาดทุนฮ้อน
ตอนนี้ก็ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วเนาะ
เออ สายไฟกองอยู่นี่ นี่
โอ้สายไฟกับกอง
เกิดมามันก็อันตรายเนาะ อยู่วัดอยู่ว่าหั่นแหละ
อันตรายเลยหลายฟ้าหลายปีแล้วเนาะ
เออใช้งบประมาณหลาย
โอ้กองก็
กองพี่
กองก็ขาด
เออขาดรู้หลาย
<laughs> กองก็แตกอยู่พี่น้อง
เออ
หนังควายมันก็
เพื่อประกอบส่วนเป็นทุนฮอนกับบุญกุศลของสิเจ้าเนาะในภาคหน้าเออ แล้วข้าพเจ้าก็ที่ให้ อันนี้ขาดหมดเลย้
โอ ฝั่งนี้ก็ไปครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
เออไปหมดละมันมัน
เหลือแต่ครึ่งเดียว
อายุอายุงานเนาะก็หลายปี
อันอยู่งานหลายปีมันถึกฟ้าถึกฝนแล้วมันก็เปื่อยก็แตกไป
เปื่อยเปื่อยแตก
มาว่าพวก สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมดสุขุสุคนเนาะ ยามเช้าพี่น้องเลยเด้ แม่กับหลานก็กำลังสิ กินข้าวเตรียมให้หลานเพิ่นไปโรงเรียน นี่บ่าวเพิ่นก็เบิ่งบรรยากาศยามเช้าไล่งัวไล่ ไล่งัวไล่ควายไปส่ง ป่าส่งดงเนาะ นี่ นี่ เดี๋ยวนี้ได้บ้านเฮาได้พี่น้องเอ้ย เลี้ยงอยู่น้ำงัวน้ำควายได้ เด้สาวแป้งสาวแป้งไล่งัวไปส่ง ไปแบบมื้อนี้บ่าวเพิ่นก็ น่าสิได้ออกประมาณแปดโมงนี่แหละพี่น้องแปดโมงเช้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่ง บ่าวเพิ่นก็เลยสละเวลาจักหน่อยเนาะเลาะเบิ่ง เลาะเบิ่งบรรยากาศของหมู่บ้านบ้านบ่าวเพิ่นนี่แหละ อันนี้ก็เป็นเฮือนพี่น้องเด้ อันพ่อเล่าก็เป็น เป็นอ้ายของแม่อุ้ยบ่าวเพิ่นเป็นอ้ายของแม่ของพ่อบ่าวเพิ่น งานหลังนี้ก็เป็นพี่น้องกันมีแต่อ้ายแต่น้องมีแต่พี่แต่น้องแหละทักนี่ หักแพงกันนะพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าอยู่กันแบบหักแพงกันไปมาหาสู่กันยื่นข้าวยื่นน้ำ มีอาหารมีอย่างกันแบ่งปันกันกินเนาะ นี่เลยอันนี้ก็เป็นถนนกลางบ้าน ถนนผ่าหมู่บ้านพี่น้อง เป็นถนนชาวบ้านนี่แหละเนาะชาวบ้านในบ้านหมู่บ้านนี่เขาเจ้าเฮ็ด อันนี้ก็เป็นอีกซอยหนึ่ง ซอยแคบๆได้ ปกติจะเป็นซอย ซอย ซอยกว้างพี่น้องเลยแต่ว่า แต่ว่ามัน คือว่าแล้วเนาะ บ้านน้องเฮาชนบทกับสิยับออกยับเข้าหัวเฮาเข้าเจาะ กันเลย ยับเข้ายับเข้าแคบออกแคบออกแคบเข้าแคบเข้าเนาะ ประมาณนั้น นี่อันนี้ก็เป็นวัดพี่น้องวัดบ้านบ่าวเพลิน ยังยังก็ยังคงความ สภาพเดิมอยู่เลยบ่าวเพลินเห็น แต่ก็เรามีวัดอยู่หันแต่ว่ามามาปลุกอยู่นี่ก็ หลายปีแล้วได้ มาก็ยังเห็นคือเก่าอยู่ เดี๋ยวบ่าวเพลินพาไปเบิ่ง ไปดิไปใช้ ซอกสะบโนครัว บ้านกลางเมืองหินบูนแขวงคำม่วนล่ะนี่คือคือวัดโพนสะอาดวัดบ้านกลางพี่น้องเลย วัดบ้านกลางบ้านบ้านบ่าวเพลิน
ใกล้ๆแล้วประตูเล็กนี่แน่นี่ถ่ายเอา
โอ้วัดอันนี้นี่เฮ็ดโดดละบ่ไอ้นาง
โดนแล้ว
โดดละ
อืม
ยังยังแต่หลังนี้แล้วเนาะ
ถือว่า สอง ร้อยปลายปีแล้วตั้งอ่าวัดเฮา
ร้อยปลายปีแล้ว
เออร้อยปลายก็สองร้อยแล้วตั้งวัดตั้ง
ตั้งแต่มีวัดมา
อืม แต่ว่าอันอันนี้นะยังหาเฮ็ดแต่ปีสองพันสิบเก้านี้วัดเฮานี่
ปีสองพันสิบเก้าเริ่มเฮ็ด
เออเริ่มเฮ็ดแต่ว่ายังขาดทุนฮอน
ตอนนี้ก็ปีสองพันยี่สิบสามแล้วเนาะ
เออขาดทุนฮอนยังบ่ทันสำเร็จยัง ฝ้าแด่เพดานแด่ยังพื้นปูนอีก
เออ
มันหลายแนว
แสดงว่ายามฝนมาฝนพระดินี่
ฟ้าแหละ
ขนานเฮ็ดละไม้สิเปื่อยก้อน
ไม่สิช่วยไม่สิดอกแล้วมัน
เพราะว่าถึกฝน
ขาดทุน
ขาดทุน
ประชาชนบ้านเมืองก็ ทุกอย่างแล้วคือว่านะ
เออ เพราะว่าวัดนี้ก็สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงน้ำมือของ
ของพ่อแม่ประชาชน
พ่อแม่ประชาชนเนาะ
ทุนฮอนของประชาชนนำบ้านนี่แหละ
พอได้มีงบมาแต่ใส่
บ่ได้มีงบมาได้ใช้ เออ
เออ แล้วแล้ว
เรามันหาถ่ายเบิ่งอันมันปูพื้นปูนนี่ก็ใช้งบประมาณก็หลายเติบนะ
โอ้ก็เลยยังเหลือพื้นเนาะ
เออพื้นปูนนี่ก็ระดับ
เหลือ
สองต้นปูนนะ
ปูนประมาณสองต้นสองตัน
เออทุนฮอนละเฮาบ่มี
อืม
คำว่าอย่างหนึงอยากขอความช่วยเหลือทาง ผู้ใจบุญเนาะใส่ศรัทธา ทางข้าพเจ้ากับนายบ้านชี้นำอยู่นี่ก็ถือว่า อยากให้มีผู้ใจบุญใส่ศรัทธามา ความช่วยเหลือฮะนะปะทุนฮอนมันบ่มีที่เฮาบ้านน้อยเนาะ
แม่นเลย
อยากให้ผู้มีใจบุญท่านใส่ศรัทธาทาง มีทุนมีฮอน อยากได้บุญสุน กินทานน้ำเนาะเพราะอย่างนึงนะ เพราะว่าทางฟ้าหันกะ อันยามฝนนี่ก็ถือฝนชะเข้าไปก็สิหลายเติบเปื่อยเนาะ
แสดงว่าถือฝนมาหลายปีแล้วได้นี่
เออแม่นแหละ เพราะว่าปีสองพันสิบเก้าเราเริ่ม
สองสามปีแล้วนี่ เริ่มเฮ็ด
สร้างเนาะเออ
เริ่มสร้าง
แต่มาอันนี้ก็สองปีแล้วเนาะสองพัน สามสามแล้วนะ ก็อยากได้ทางทุนฮอนทางผู้ใจบุญใส่ศรัทธาสร้างกุศลนำกันกับทาง เจ้าหันทางไอ้เพิ่นหันก็ได้บุญได้กุศลนำทาง เออ ผู้ใจบุญผู้ใส่ศรัทธาเพิ่นก็ได้ได้นำกัน
วัดนี้สิเป็นวัดของอันหมู่บ้านเฮ็ดได้เพราะว่า
อืม
บ่าวเพิ่นจำความได้บ่แม่นจำความได้บ่าวเพิ่นก็ใหญ่แล้วแหละอันกำแพงแม้แต่กำแพงนี่ก็เป็นเป็นของบ้านเฮ็ดพี่น้องเอ้ยนี่บ่าวเพิ่นชื่อได้ก็คือเขตนี้นี่เป็นของบ่าวเพิ่นนี่
ของบ้าน
ทุนทอนของบ้านเป็นทุนของบ้านแล้วก็แต่ละคน ตก
นี่ก็
ตกหลังคาตกเฮือนกันใส่นี่มันก็เลยบ่บ่เท่ากันบ่คือกันเพราะว่าเฮ็ดกันคนละคนคนละอัน มันก็เลยบ่คือกันอันนี้ก็เป็นประชาชนเฮ็ดเองได้คนที่บ่เคยเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นก็ได้มาจำเป็นมาเฮ็ดพี่เนาะ เพราะว่ามันบ่
ทุนฮอนบ่มี
ทุนฮอนบ่มี เก็บเองแล้วก็ตกใส่แต่ละครอบครัวเฮ็ดกำแพงวัดนี่ก็ได้หลายปีแล้ว อันนี้ก็น้ำสร้างน้ำสร้างวัด
เสาไฟนี่ก็ เสาเรือเลย
โอ้เสาไฟก็บ่ได้บ่มีเนาะ
ไฟเสาไฟจักต้น นี่ว่ามีทุนฮ้อนนะ เด็กเสาไฟก็บ่มีนี่มันอาศัยใส่ใส่ไม้ สายไฟกองอยู่นี่ นี่ ถ้าเกิดมามันก็อันตรายเนาะ
โอ้สายไฟก็กอง อยู่นี่
อยู่วัดอยู่ว่านะ
อันตรายอะไร
อืม
ฝนลมฟ้าลมฝนมา
ข้าพเจ้าเป็นนายบ้านก็ชี้นำอยู่แต่ขาดทุนฮ้อนประชาชนก็เก็บหลายก็ บ่มี
เก็บหลายก็ต่างคนก็ต่างบ่มีหาเช้ากินค่ำเนาะ
เออ
แต่ละครอบครัวแต่ละเฮือนก็
ก็ ทางฟ้าหั่นมันก็ขาดแต่แป้นเนาะใส่งบประมาณก็สิบ่หลาย
เออขาดแต่แป้น
เออ
แป้น
คันว่าเป็นเงินก็ประมาณคันเงินบาทก็ประมาณสองหมื่น
ประมาณสองหมื่นแล้วว่ะ
อืม แล้วตัวนั้น
เออฝาฝาทางเทิงเนาะ
พื้นพื้นแล้วมันถือว่าสองต้นปูน
ปูนสองตัวแล้วพอดี
เหื่อแห้งประชาชนเป็นผู้เฮ็ด
คำแม่นครับ
ก็ได้ทุน
คำแม่นได้มากก็คือต้องก็เป็นประชาชนนี่แหละเฮ็ดเองแม่นบ่
อืมนั่นแหละประชาชนนี่แหละคือเฮานี่แหละ
ประชาชนในบ้านเขาเจ้าก็สิประกาศแล้วพี่น้องประกาศแล้วก็ให้อันแต่ละครอบครัวเฮ็ดเวียกร่วมเป็นเวียกร่วมเนาะ
เออ แต่ละครอบครัว เออเฮ็ด
เวียกงานรวม งานสามัคคี
อันนี้ก็ทุนทุนนี่ก็หมดหลายแล้วเด้อนี่ หมดหลาย
ตัวนี้
เกือบจะแสนบาทละ
ตัวนี้เห็นไหมเพราะว่าหลังคาน้ำอีกเนาะ
อืม เออ
ไม้
หลังคาไม้เป็น
คันไปจ้างสร้างเฮ็ดนี่แห้งพอแห้ง
โอ้ยแห้งหมดหลาย
แห้งหมดหลายเพราะว่าอันนี้ยังว่าเป็นเหือแห้งชาวบ้านเฮ็ด บ้านบ้านบ้านกลางพี่น้องบ้านหรือว่าบ้านตอนน้อยบ้านบ่าวเพิ่นนี่แหละ
อืมบ้านต้นน้อยบ้านกลางสองซื้อ
บ้านบ่าวเพิ่นใหญ่ สองชื่อชื่อดั้งเดิมแล้วบ้านกลางเนาะ
แล้วก็ เบิ่งประตูมันก็ ก็ ก็อันนั้นซุบโซมหลายประตูมันเข้าก็สิขาดแล้ว
<laughs> ประตูทางเข้าอ่ะ
เออถ้าว่าผู้มีใจบุญใส่ศรัทธาก็ เออภาครัฐทางเชิงเพิ่นก็อย่างนั้นแหละถ้าว่ามีประกอบส่วนก็ ทางข้าพเจ้าในบ้านนี่ก็ แล้วก็ทางไอ้เพิ่นนี่ก็
โอ้เสานี่ก็แตกแล้วนี่
ขอขอบมกขอบใจน้ำนี่เสาก็แตกแล้วนี่ เสาประตูโค้งเขาวัดนี่ก็
หลายฟ้าหลายปีแล้วเนาะ
เออใช้งบประมาณหลายปี
มันต้องงันโบก
ตัวนี้ได้ซื้อนำพ่อเจ้าได้เสานี่สองเสานี่
โบกไหม โอ้เสาอีพ่อ
อืม
อันนี้คือลายมือพ่อบ่าวเพื่อนแต่เก้าพ่อบ่าวเพื่อนเป็นคน
พ่อเจ้าเลยเป็นผู้เป็น เป็นผู้เป็นผู้ก่อ
เป็นคนเฮ็ดเสา
เป็นผู้เท แต่บ้านเมืองล่ะเอาน้ำลาวนี้มาตั้งนะ
ผู้ที่ เออ
เฮ็ดประตูทางเข้า
โอ้หลายปีแล้วตั้งแต่ค่อยยังน้อยพวกนี้
โอ้ไล่เลย แต่วัดเฮาก็สองร้อยสองร้อยปีเนาะ
วัดตั้งมาก็สองร้อยกว่าปีแล้วเนาะ
เออ ขาดเรือหลายอันหลายแนวมาเบิ่งทางอารามพุ่น ที่มันขาดก็ แต่มันก็ขาดบ่หลายดอกหนึ่งพัดลมหลอดไฟ
เออพัดลม
ไอ้เพิ่นเลย
พัดลมกับบ่มีเนาะ
อืมทางหัวนาคก็ทรุดโทรมหลาย เพราะมันเก่าเลยเด้
เออ
เออ
หัวนักอันใดตัวใดหัวนักเออนี่บ่
นี่อันนี้แหละหัวนาค
เออ
ถ่ายเบิ่ง
บ่ได้บำรุงรักษาเด้เนาะ
บำรุงรักษามันขาดทุนฮอนเท่านั้น
หัวนักพี่น้องไอ้ทางเข้าวัดประตูทางเข้าวัด
พุ่นตัวนั้นล่ะขาดหมดละหัวหน้าสองสามหัว
ทางบุญขาดมั้ล่ะ
เออไปไปเบิ่ง
มันคูออกเนาะ
อืมมัน หลายปีเด้ อ่า ผู้มีใจบุญใส่ศรัทธาเนาะอันนี้แหละเป็นกองเพล
โอ้ โอ้กองกะ กองกะขาด
เออขาดรู้หลายแล้ว
<laughs> กองกะแตกพี่น้อง
เออ
<laughs> หนังควายมันก็
เออ อันนี้ก็จะสำรุดละนี่หลายหลาย หัวหน้านี่มันก็ปูนมันอันนั้นนะ
อืมเพราะว่าเฮ็ดแต่ดนแล้วเด้
เฮ็ดดนแล้วมัน
เฮ็ดดนแล้ว
ขาดทุนทอนเท่าละเฮาก็นะ แล้วก็มาเบิ่งตัวนี้มันรุดเลยรุดตัวนี้ ตัวนี้มันรุดเลยละนี่ฟาดแล้วมัน โทรมหลายละ
เออ
แต่ว่าพี่น้อง
โอ้หัวนาคกะขาด
ใจบุญใส่ศรัทธาเนาะ และประกอบส่วนเป็นทุนฮอนกับบุญกุศลของสิเจ้าเนาะในภาคหน้าเออ ของข้าพเจ้าก็สิให้ อันได้มาประกอบส่วนนำก็สิให้ครูบาเพิ่นหั่น เออ ให้เฮ็ดให้อันทางทางที่นำได้บุญได้ทานนำ
เอาอันนี้ก็คือบ้านเบ้าเพิ่นพี่น้องบ้าน
อืม อืม
บ้านอยู่บ้านใหญ่เบ้าเพิ่นก็อยู่นี่ใหญ่อยู่นี่เด้แล้วจังได้จากบ้านจากเมืองไปหาเงินหาคำกับแม่นบ้านนี่แหละบัดนี้ถ้าเกิดว่าผู้ใด มีใจบุญมี
ใส่ศรัทธา
ศรัทธาใจศรัทธาก็
ประกอบส่วน
ประกอบส่วนก็ติดต่อเบ้าเพิ่นได้เบ้าเพิ่นก็อาจ
ทุนฮอน มาสร้าง
เบ้าเพิ่นก็อาจจะได้ลงมากลับลงมาอีก
เออ
เพราะว่าเพราะว่าต้องได้ลงมาเบิ่งตัวจริงและมาเห็นตัวจริงนำเนาะ
ลงมา แล้วก็มาสร้างสร้างแล้วละถ่ายรูปไปให้เบิ่ง ว่าตัวนี้แหละมันเฮาสร้างแท้แล้วนี่แหละ
อ่า
งามแท้แล้วแบบนี้สมมุติว่า เป็นมูลค่าตัวนี้แหละหัวนาคละสองพันบาท
สองพันเนาะ
สร้างพอ
สองพันก็ประมาณ
สองพัน
ประมาณเท่าไหร่ประมาณล้านหนึ่งเนาะ
อืม
ล้านหนึ่ง
ผมมือนี่ก็ตัวนี้ก็โซ่ตัวนี้ก็นี่ถ่ายทางที่
ล้านกีบ
ทางนี้ก็ขาดหมดเลย้
โอ ฝั่งนี้ก็ไปเครื่องหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
เออไปหมดแล้วมันมัน
เหลือแต่เครื่องเดียว
อายุอายุงานเนาะก็หลายปีเนาะ
อันอยู่งานหลายปีมันถึกฟ้าถึกฝนแล้วมันก็เปื่อยก็แตกไป
เปื่อยเปื่อยแตก
เพราะว่าพวกนี้ต้องได้บำรุงรักษาเด้
อืมได้
แสดงว่าถ้าแสดงว่านี่ต้องได้เฮ็ดใหม่หรือเฮ็ดเฮ็ดแต่หัวนี่ป่ะ
เออ หัวละถือว่า เออทั้งทั้งหัวแล้วก็ทาสีเนาะ
เออหัวแล้วก็ทาสี
ตีมูลค่าก็ถือว่าสามพันแล้วเฉพาะตัวนึงนี่
เอ่อตัวหนึ่ง
ทั้งตัวทั้งหัวต้องยับออกมาพี่อีกต่อออกมา เห็นหัวยาวได้
โอ้คำแม่นคำแม่นได้ไหมเลยสิยับออกมาอีกบ่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เออเฮ็ดแล้วมันอยากให้ได้อยากให้บ่ได้เจ็ดหัวหรือว่าห้าหัวพญานาค้
โอ พี่แล้วก็ได้โตออกมาพี่พี่แล้วเนาะ
เออได้ต่อออกมาพี่เลย
โตมานี่แล้วก็เฮ็ดหัวอยู่พี่
อืม ต่อเห็นหัวอยู่พี่เลย
เฮ็ดอยู่พี่ อยากให้ได้เจ็ดหัว
อันนี้มันทรุดโทรมแล้ว สาดขึ้นฮ้อนนั่นแหละให้เฮาก็ได้
<laughs> สึกโทรมหลายละครับ
แต่ก็มามาเบิ่งทางพัดลม
โอ้
พัดลมนี่ก็ใช้งานบ่ได้หลาย หลอดไฟเพราะ
หลอดไฟก็ขาด
นี่ หลอดไฟนี่ก็ใช้บ่ได้นี่พัดลมนี่ก็ใช้บ่ได้ นี่หลายตู้ ที่วัดเฮา
อ๋อ
ขออนุญาตได้ยังพอเด้อ เออพัดลมห้างหมดเพราะว่า
เนี่ยพอเพิ่นกำลังสั่นอ่า
บางเทื่อไอ้เพิ่นมันสิขอ นำ อันนั้นเด้อมาช่วยให้เฮานี่พัดลมมันก็ขาดหลายละ
เอฟซี
หลอดไฟมันก็ขาด อืมเดี๋ยวพระเดี๋ยวเนี่ยพ่อเพิ่นสิสั่นเข้านี่ เออครูบาพุทธนี่แหละเพิ่นอยู่ในวัดเฮานี่
ประจำอยู่วัดเนาะเป็นยาพ่อเป็นครูบาอยู่บ้านนี้
เออ มี มีองค์หนึง อืม อาจารย์อยู่วัดนี่พัดลมที่ใช้การบ่ได้หลอดไฟนี่ก็ใช้บ่ได้หมดเลยนี่ คือว่าในในอารามวัดนี่ใช้ได้หลอดไฟหลอดเดียว
โอ้ ใส่ได้รอดนี้รอดเดียว
อืม อืม ใช้หลอดนี้หลอดเดียว
มื้อนี้แล้วมีรอดนี้รอดเดียวเนาะที่ใส่ได้เนาะ
นี่หลอดเดียวนอกนั้นใช้บ่ได้ พัดลมเราใช้ได้แต่ตัวใหญ่ตัวนี้ นี่นี่พัดลม
โอ้ใส่พัดลมใหญ่ตัวนี้
อืมตัวนั้นก็ใช้บ่ได้ละมันหลายปีเลยเนาะ
เออ
นี่นี่ตัวนี้ก็ ใช้บ่ได้ตัวนี้
โอ้แสดงว่าคันสิเฮ็ดอันใดอันหนึ่งก็พัดบ่ได้อันหนึ่งเนาะเพราะว่าทุนบ่มีทุนบ่มีเป็นทุนชาวบ้านสร้างวัดสร้างวานี่ก็เป็นทุนของชาวบ้านชาวบ้านในบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม คือบ่มี ของชาวบ้าน
ก็เจ้าเฮ็ดกันเองเก็บกันเองเก็บกันหลายก็พัดบ่มีเพราะว่ารายได้บ้านเฮาก็บ่ได้หาหยังเนาะ
เก็บกันหลายมันก็บ่มีเออ นี่แหละแต่ละคนก็ทุกข์ยาก บ่ได้หาแหละบ่มีรายได้หยังก็ส่วนหลายก็มีแต่เฮ็ดนา
รายได้เข้าบ้านก็บ่มี
เนาะ
หน้าอ้อมบ้าน
เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอย่างซั่นแหละ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นั่นแหละรายได้เนาะก็บ่บ่มีเนาะ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าผู้ใดอันอยากอันประกอบส่วนอยากมีส่วนร่วมในการทำบุญหรือว่าสร้างบุญสร้างกุศลเนาะมีจิตใจศรัทธาก็ติดต่อบ่าวเพลินคุยกับบ่าวเพลินเพิ่มเติมได้
เฉพาะพัดลมมันถึกตัวละ พันห้าได้เดี๋ยวนี้
ตัวละพันห้าแต่
เออหนึ่งสองสามนี่
พัดลมนี่ได้
สี่ห้าหก หกตัว ตัวละพันห้าเฉพาะพัดลมนะ
หกตัวตัวละพันห้า
สายฟืนสายไฟได้หลอดไฟก็ถือว่า
โอ้สุ
ข้าพเจ้าคร่าวๆแล้วบ่เกินอัน สามร้อยหลอดไฟนี่
โอ้หลอดละสามร้อย
อืม
มีแต่เปลี่ยนหลอดไฟเนาะเพราะว่าอันนั้นมัน
หลอดไฟกับรางเลยตัวนี้มันใช้บ่ได้ละรางเลย
เออเปลี่ยนรางใหม่เลยประมาณสามร้อย
อืมประมาณสามร้อย
แล้วก็พัดลมสายฟืนสายไฟใช้ได้ปกติ
เออ
เออ
สายไฟใช้ได้แต่เปลี่ยนแต่รางกับหลอดหลอดไฟพัดลมก็คือว่าเปลี่ยนนะเลย
วัดว่าก็มีแต่ฝาแอมข้าง
ฝ้าแอมกับเทปูน
แล้วก็ปูนปูนเทพื้น
อืม
เออเทพื้น
ตัวฝ้าแอมมัน ประมาณถือว่างบประมาณแล้วแม่นสองหมื่น
ประมาณสองหมื่น
ปูนแล้วถือว่าสองต้นพื้นเทพื้นฮะ
ปูนละประมาณสองต้นหรือว่าสองตันเนาะ
เออ
สองพันกิโล
ต้นหนึงก็ถือว่า มันมีซาวเป่า บ่เพิ่นเลย
เออต้นหนึ่งมีซาวกระสอบซาวเป่า
เออถือว่าเป็นเงิน
โอ้กล่องก็
เป่าละร้อย
กล่องก็เตะ
เป่าละร้อย
เป่าละร้อยเป่าละห้าสิบพันเนาะ
เออ
เพราะว่าเงินขึ้นเงินเฟ้อเป่าละร้อย
เออเจ้าไล่รถเป่าละร้อย
เออ
ถ้าเป่าละร้อยวันนี้ซาวเป่าเด้มันถึงเท่าไหร่ อะไร
อ่า
เจ้า ประมาณหมื่นปลายเนาะ
ประมาณหมื่นปลายซาวเป่า
ประมาณนี้แหละประมาณประมาณคร่าวๆเออเทพื้น
ประมาณ เทพื้นสำหรับเทพื้น
และแรงงานก็เอาประชาชนนั่นแหละสมมุติว่าได้มาแล้วก็ถ้ามาเทแล้วก็ถ่ายคลิปไปให้เพิ่นเบิ่งว่านี่เราได้มาแล้ว
แม่นแหละเพราะว่าเพราะว่าถ้าถ้าได้อีกถ้าได้เฮ็ดได้อย่างนี้บ่าวเพิ่นต้องได้ลงมาได้ลงมาเบิ่ง
เทแล้วเราเฮ็ดแล้ว นะ แม่นแหละ
ได้ลงมาเบิ่งแล้วก็ลงมาถ่าย
เจ้าก็ได้ลงมาเบิ่งเจ้าลงมาถ่ายคลิปให้เพิ่นว่าเราเฮ็ดแล้วนี่เอามาช่วยเพิ่นเทแล้วนี่ ได้แล้วนี่สมมุติว่า
ไปเฮาก็
ไป
ไป
ไปเบิ่งรอบๆบ่อนประตูทางเข้าหลายบ่อน
เบิ่งบริเวณรอบๆกันบัดนี้พี่น้องไง กำแพงนี่ก็หลายปีแล้วเนาะ
หลายปีแล้วเออเขาสร้าง
เฮาเฮ็ดนี่ ตั้งแต่เฮาเฮ็ดน่าสิสิบสิบกว่าปีแล้วกำแพงนี่
นี่ก็ขาดอันทาง ประตูก็ยังขาดนี่เห็นบ่ ยังได้ใส่ฝ้าสังกะสีอยู่นี่
เออประตูกับบ่มี
เพิ่น
ประตูนี่ต้องใส่ประตูเหล็กเนาะ
เออก็ใส่ประตูเล็กรูดนั่นแหละ
เออเป็นประตูเหล็กฮุดยุ
งบประมาณก็สิแพงเติบได้ สองพัน บาทพุ่นเด้ประตูนี่ก็ได้
สองพันเนาะ
อืม
ประมาณสองพัน
ประมาณสองพัน พวกขึ้นหมดเลยประตูอันนี้สังกะสีเฮ็ดเอา
อันนี้ของอันนี้แหละพี่น้องชาวบ้านเขาจะเฮ็ดเอาเองแล้วนี่
อืม
เฮ็ดเองได้เขาเจ้าเฮ็ดกันเอาเองเลย
เฮ็ดเอง
เพราะว่า
ขาดทุนฮ้อน
ขาดทุนฮ้อนบ่มีจ้างสร้างก็บ่ได้เด้
นี่แหละ
เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเดี๋ยวว่าเพิ่นก็สิ ขอเดินทางกลับแล้วบัดนี้ขอบใจเด้ออ้ายเด้อ
เออเออเออ
อันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านบ้านกลาง
อืมนั่นแหละ
เอาอยู่ดีมีแฮง
จ้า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 เอานะฮะละถ้าไอ้น้องผู้ใดมีใจบุญใส่ศรัทธา
เพิ่นพาบ่าวเพิ่น
เอ่อขอความช่วยเหลือนำทางข้าพเจ้านายบ้านเนาะก็ขอความขอบใจนำอันทาง เอ่อผู้มีใจบุญใส่ศรัทธาถ้าว่ามี ทุนฮ้อนหรือว่ามีอหย่างความช่วยเหลือก็อยากให้มาช่วยเหลือนำกันเนาะเบิ่งนำกันได้บุญกุศลนำกันเด้อฮะขอความขอบใจนำเนาะ
แสดงว่าประตูนี่มีสองด้านเนาะมีสองด้านแล้วได้แต่ด้านนี้ ได้แต่ด้านนี้เพิ่นที่ด้านนี้เพิ่นที่เพิ่นอยากได้ก็คือเป็นแบบนี้แหละพี่น้องอยากได้แบบนี้มันมันต้องเป็นแบบนี้ทางเข้า
ตัวตัวนี้ของประชาชนมาช่วยเหลือถือว่าสี่สิบ สี่สิบห้าล้าน
โอ้ของประชาชนมาช่วยเหลือสี่สิบห้าล้านสมัยนั้นก็ประมาณแสนปลายเนาะ
ประชาชนในบ้านนี่แหละ มาช่วยเหลือ
เออ
ในเมื่อก่อนเราถือว่าแสนกว่าบาท
อันนี้ละของอันประชาชนคนเขาเจ้ามาช่วยเหลือมีจิตใจศรัทธาแล้วมาสร้าง
เจ้าจิตใจ
มาสร้างให้
ช่วยมาสร้าง
ครับถ้าบ่ถ้าบ่มาสร้างนี่ก็บ่ได้ซ้ำนี่นี่
บ่ได้แหละ
ก็สิได้แต่เป็นแบบนั้นธรรมดา
มูลค่าแล้วถือว่า เมื่อก่อนละสี่สิบปลายล้านเนาะ
เออสี่สิบปลายล้าน
เทียบเท่ากับมือนี้เส้นบาทก็ถือว่าห้า
ห้าสิบล้าน
ห้าสิบปลาย
<laughs> แม่นละ
ห้าสิบปลายแล้ว
ห้าสิบปลายล้าน
ก็เกือบเส้นกว่าบาทเด้เส้นกว่าทั้งสร้างทั้ง
ได้
จ้างสร้าง
ได้แต่ประตูเดียวเนาะคันแม่นเฮ็ดฝั่งนั้นก็สิเฮ็ดเฮ็ด ฝั่งนั้นก็ฝั่งนั้นก็บ่ได้เฮ็ดแบบนี้หรอกนะสิเอาแต่ประตูเหล็ก
เออ เออก็สิออกแผ่นก็สิเฮ็ด แลางเทื่อก็จะบ่เฮ็ดใหญ่ปานนี้ถ้าว่า
บ่เฮ็ดให้ป่านนี้เอาแต่ทางนี้ทางเดียวทางเข้าทางทางนี้เนาะ
อืมตัวนั้นก็สิเฮ็ดลดลงเพื่อ
เออ
บ่อยากใช้งบประมาณหลายหั้นนะ
บ่อยากใช้งบประมาณหลาย
อืมก็สิ
แล้วมีแต่เอาประตูเล็กอย่างเดียวเนาะ
เอาประตูเหล็กแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเสา
แล้วก็แล้วแล้วก็เสริม เปลี่ยนเสา
แล้วก็ลางเทื่อก็สิเอา
เปลี่ยนเสาตัวที่มันแตกฮะ
เออเปลี่ยนเสาแล้วเฮาสิเอาใหญ่กว่าเก่าบ่หั้นนะ
อ่า
คันได้งบประมาณมาก็เอาใส่เสาใหญ่ขึ้นกว่าเก่าแล้วก็เฮ็ดอันบ่อนใส่พระคือกัน สมมุติว่านะ
อ่า
เออสิบ่บ่บ่ใหญ่ส่ำนี้ก็เบิ่งเบิ่งงบประมาณนั่นล่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวบ่าวเพิ่นก็สิเตรียมตัวเมื่อละพี่น้องกันเพราะว่าบ่าวเพิ่นต้องออกเดินทางแปดโมงแปดโมงเช้านี่บ่าวเพิ่นต้องได้ขึ้นรถพี่น้องตอนนี้ก็สิเจ็ดโมงแล้วล่ะบ่าวเพิ่นก็ได้มาแวะเบิ่งเบิ่งวัดเบิ่งว่า อันนี้ก็เป็นวัดของเป็นวัดบ้านเกิดของบ่าวเพิ่นนะบ้านบ่าวเพิ่นอยู่เลยบ้านเคยอยู่อู่เคยนอนพี่น้องกันบ่าวเพิ่นเห็นแบบนี้กำแพงวัดนั่นก็เป็นแห่งงานของชาวบ้านแล้วก็เก็บเกณฑ์กันกระสอบปูนเฮือนแล้วก็เฮือนแล้วก็สอบเนาะสมัยก่อนก็ปูนกระสอบหนึงก็สามารถโบกได้แล้ว สามารถโบกแล้วก็มันก็เลยโบกคือกันพี่น้องมันก็เลยเป็นพักเป็นวักเป็นขั้นเป็นตอนแต่ละบ่อนเพราะว่าเป็นจุดคนละสองล็อกเด้สองล็อกก็สิประมาณสามสี่เมตรนี่แหละของครอบครัวหนึ่งเนาะเอาคลิปนี้ก็ว่าเพิ่นเดี๋ยวว่าเพิ่นก็สิเตรียมตัวกลับแล้วสำหรับมื้อนี้สบายดีพี่น้อง